สวัสดีครับ มา มื้อนี้พามาเกี่ยวข้าวครับ อุ้ย ลูกสาวสวยเกี่ยวฟรีครับ ลูกสาวหุ่นดีครึ่งราคา สำหรับผมจัดให้ <coughs> วันนี้เกี่ยวข้าวของคุณทองคำครับมื้อนี้ เกี่ยวข้าวของคนขับอีกคันหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวคู่กับผมนะครับ แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวข้าวเจ้าของครับ ผมแล้วก่อน ผมย้ายมาลงก่อนแล้ว 14-15 ไร่ครับ แล้วผมเลยย้ายมาลงก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิมาสมทบ น่าจะค่ำๆ นะครับ เขายางงามครับ ยุ่ม อีสัน อีสันเรียนอยู่ ป.อะไรแล้วคะ ฮะ
อยู่ ป.1
อยู่ ป.1 อีสันเด็กหญิง โอ้ แม่นบ่ ฮะ
มัวนางสาวแล้ว
เออ แม่นสิ โอ้ย อย่าว่านางสาวทุย เรียนอยู่ ป.5 นะ
มัว
ฮะ เรียนอยู่ ม.หยังแล้ว
ม.6 แล้ว
ม.6 แล้ว โอ้ ว่าแม่นเด็กโขงไหม ฮะ
เขาจะออกปีนี้แหละ เองไม่รู้
ว่ามันอยู่ ป.5 คือเขาอยู่โรงเรียนวัดแจ้งไหม
มัว ม.6 แล้ว
อะ ม.6 แล้ว โอ้ หยุ่มมาหน้าว่ามื้อนี้ แม่งเกี่ยวข้าวแล้ว ฝนตกก่อนนี่นี่ ฮะ เป็นต้นฝนตกบ่หยุ่ม
บ่ บ่ตกดอก
ปีกายเดี๋ยวมาซอยพ่อเกี่ยวข้าวบ่ดิ ฮะ มาบ้านเขาพร้อม โอ้ หม่องร่มนี่มันย่างหนาเลยครับพี่น้อง ตั้ม ลูกปืนใบมีดข่อยนี่ เริ่มจะดังแฮงแล้วครับ จะได้ไปเปลี่ยนละมื้อแลง ฮะ จ้า เดี๋ยวเขามาเกี่ยวจ้า เขาเว้นไว้เดี๋ยวเขาก็เกี่ยว โอ้ย ยุ่ม เกี่ยวเลย เกี่ยวเบิดเลยล่ะ เกี่ยวเบิดเลย <laughs> มึงจะไปใส่มันนี่ ถามก่อน ฮะ โอ้ ลูกสาวพญาคำดำเบิดแลเบิดคือว่าดิ เปิด เปิด เปิดหมวกมา เปิดหมวก เปิดหมวก เปิด กูบ่เกี่ยวข้าวให้มึงเด้ เอาติล่ะ เร็ว
มันฮ้อน
บ่ฮ้อนดอก <laughs> ไอ้หยุ่ม โอ้ย
เขาเห็นสมหน้าเห็นงาม
เฮ้ยเรียนอยู่ป.5 อนุบาลเด็กโขง <coughs> โอ้ผีบ้าเฮ็ดหน้ายังได้เฮ็ดเขางามเด้อวะ
ที่มาอย่างข้างๆบ้านผมนี่
โอ้อียุ่มนะบ้านเขาโอ้ ตายแล้ว แม่เขาเก็บย่างหนาวนี่เนาะ ใส่ผู้บ่าวคือพาผู้บ่าวมาซอยอีพ่อเกี่ยวเขาเนี่ย ฮะ <laughs>
ไอ้ตา
ฮะมีผู้บ่าวไหม <laughs> เอ้ยผมพาผู้บ่าวมาเกี่ยวเขาซอยอีพ่อเนี่ยเว้ย เว้นกรรมผู้ใดเนาะกูว่าเนี่ยสิได้ยุ่มนี่เนาะ ไอ้ยุ่ม เว้นกรรมผู้ใดนี่ เว้นกรรมผู้ใดสิได้ยุ่มนี่ <laughs> เกี่ยวว่าวาสนาต่อเว้นกรรมนั่นล่ะ สาวอุ้มครับน้องอุ้มเรียนอยู่ม.6 แล้วนะครับ ลูกสาวพญายคำนะครับลูกสาวคุณทองคำ เนี่ยตอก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 ลูกปืนไม่มีเริ่มดังนะครับเดี๋ยวต้องเก็บ โอ้โหมาตำ หน้าทุ่งนี้นะครับเพิ่นเฮ็ดหน้าแบ่งเขากันนะครับผมหอด ผมย้ายมาบ่ายโมงพอดีแล้วตัวหุ่น แล้วจากแปลงนั้นมา14 ไร่ บ่ายโมงพอดีครับเอ้ย15 ไร่14 15 ไร่นี่14หรือ15 ไร่น่ะ แล้วบ่ายโมงพอดีครับก็เลยย้ายมาลงล็อกนี่เจ้านี้ของคุณทองคำน่าจะประมาณ12 ไร่ ตอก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 เลยเจ้านี่ประเทศหน้าแบงเขานะครับก็เลยต้อง น่าจะต้องถ่ายข้าวใส่กระสอบ เพราะว่าประเทศหน้าเพิ่นเนาะประเทศหน้าแบงเขาอยู่บ้านผมยังเฮ็ดจังซี่อยู่ครับ ถ่ายข้าวใส่กระสอบแล้วก็แบ่งนับกระสอบแบ่งกันเนาะครับเนาะ เจ้าของหน้าเอาไป7เอ้ยคนเฮ็ดเอาไป7เจ้าของหน้าเอาไป3กับประมาณนี้ครับแถวบ้านก็สิถ้าเฮ็ดหน้าแบ่งเขาก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าทางอื่นนี่คือกันบ่ บางหม่องก็เจ้าก็ ขายเลยครับขายแล้วก็แบ่งเงินกันง่ายดีนะครับแต่ว่าเจ้านี่เพิ่นยังแบ่งเขาอยู่ แต่จำเป็นจะต้อง เทใส่กระสอบให้เพิ่น ดูครับโอ้เขาจนเกษตรจะต้องออกมาถ่ายรูปนะครับเขาเพิ่นงามนะครับ <laughs> นี่ครับ ลูกสาวสวยเกี่ยวฟรีครับ ลูกสาวหุ่นดีครึ่งราคา ถ้าลูกสาวไม่มาจะเอาข้างคะนาเอาไว้ให้เก็บสัก 2-3 วาไปเลย <laughs> เก็บขางแล้วครับต่ำ ถึงเมื่อหอดครับเมื่อหอดกินเขาครับกินเขาเลย โอ้ เว้ยวัยรุ่นไปไหน
ไม่รู้ไปไหนก็ได้
ยะ <laughs> โอ้ยหัวโตแข้งนี่ถามว่าไปไหนไปไหนก็ได้วะสัน โอ้ยแก้ว ผู้สาวเกี่ยวหู ยุ่ม <laughs> โอ้ควรมาคือดอกไปหาเต้นรถแห่นี่ก็ยุ่ม จ้อยก็เลยทะเลรถแห่โอ้ก็เลยสิตกกันแท้นะ <laughs> เอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น โอ้ยวัยรุ่น <laughs> แม่งมาแต่ใส่มาบอกสามนอนนี่ ไปบอกสามนอนนี่มาใส่ดิไม่ใช่บอกกันนอกมาโอ้พวกนี้ <coughs> โอ้วัยรุ่นแถวนี้มันเถื่อนครับ ถามซุ่มสี่ซุ่มเจ็ดบ่ได้เด้ซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้พี่น้อง ถามซุ่มสี่ซุ่มห้านี่ไม่ได้เลยวัยรุ่นแถวเนี้ย ไปไหนวัยรุ่นไปไหนก็ได้ว่าสันบ้า <laughs> แน่นอนอีดี โอ้พนักงานเก็บเข่าขางกันแท้ครับ มันหกครับนะ น่าจะ อู้ พนักงานขนเขาคือบ่มีเนาะบัดนี้สิบ่ได้ ซอยจับสอบบ่บัดนี้ตาย ตามไปแล้วครับ มุดต้นบักท่านไป เอาโอเคครับผมเดี๋ยวมีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันช่วงนี้อาจจะอัพคลิปน้อยหน่อยนะทุกคนเพราะว่าบางทีก็ เนาะก็ จักอีหยังตัวอีหยังเนี่ยพี่น้องบางทีไปฮอดก็หน้าเจ้าของรถเอ้ยเจ้าของหน้าเพิ่นก็มาหางานเบิ่งงานก็คุยธุระกันหยังกันแน่บางโอกาสก็ได้เปลี่ยนให้คนขับเขาได้พักผ่อนแน่นะครับก็เปลี่ยนกันครับก็มีนะครับ ก็จะอัพคลิปบ่หลายปานใดนะครับช่วงนี้ตื่นแต่เช้าก็นั่นอันนี้คือว่าแล้วตั้งใหญ่รถตั้งหยังเนาะ แต่ว่ามีโอกาสมีเวลาก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ ผู้ติดตามที่ เบิ่งเราอยู่ตลอดนะทุกคน <laughs> อ่ะ ช่วงนี้ไม่ได้มีโอกาสไปหาใครไม่ได้ไปถ่ายใครเลยครับเพราะว่าผมก็ต้องอยู่นำกันกับหลานนะครับเนาะ งานเฮาก็คืองานเฮานะครับแล้วธุระแล้วงานเฮาก็จังว่ากัน โอเคครับผมเราติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ